กลุ่มงานแพทย์แผนไทยและจิตเวชทางเลือก โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ เป็นอาคารไม้ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาล หลังรูปหล่อสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน สำหรับท่านที่สนใจมารับบริการท่านสามารถเดินมาที่อาคารแห่งนี้ได้เลยนะคะ จะมีจุดวัดอุณหภูมิและเจลแอลกอฮอล์ให้บริการค่ะ ขั้นตอนการรับบริการที่กลุ่มงานของเรา ผู้มารับบริการยื่นบัตรประชาชน พร้อมชำระค่าบริการและวัดความดัน เจ้าหน้าที่จะแจ้งห้องและเตียงที่ได้ จากนั้นก็ไปที่ห้องได้เลยค่ะ ในห้องจะมีห้องแต่งตัวให้ผู้รับบริการเปลี่ยนชุด และรับการตรวจประเมินจากแพทย์แผนไทยก่อนการรักษา การให้บริการของกลุ่มงานแพทย์แผนไทยจะมีการนวดตัว นวดเท้า ประคบสมุนไพร และยาสมุนไพรค่ะ หลังจากนวดเสร็จก็จะสอนสาธิตท่าการบริหารและแนะนำการปฏิบัติตัว จากนั้นก็มาที่ห้องพักรับรอง เรามีบริการน้ำดื่มสมุนไพร เสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้านได้ค่ะ กลุ่มงานแพทย์แผนไทยและจิตเวชทางเลือก โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึง 20:30 น.สำหรับท่านที่สนใจมารับบริการสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร 045-352-516 ค่ะ